ครับสวัสดีครับผมวันนี้มาทำข้าวผัดกระเทียมกันนะครับ ครับแล้วก็มีกุ้งชุบเกล็ดขนมปังทอดกรอบนะครับนี่ครับตามรูปภาพนะครับ ครับ จะต้องทำยังไงบ้างนะครับคอยติดตามนะครับทั้งกรอบนอกนุ่มในนะครับผม ครับเนื้อเด้งๆนะครับพามาเดินตลาดก่อนนะครับผม นี่ครับเลือกซื้อกุ้งตามขนาดที่เราต้องการนะครับ เอาไซส์ไหนนะครับเลือก เจ้าประจำนะครับที่กุ้งสดๆนะครับผม ครับ ได้แล้วนะครับผมได้แล้วกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ครับผักที่มีทั้งหมดนะครับก็มีแตงกวานะครับหอมหัวใหญ่แครอทนะครับผม แล้วก็ผักกาดหอมนะครับเป็นผักแก้มนะครับสำหรับข้าวผัดนะครับต้นหอมด้วยนะครับซอสโชยุนะครับ แล้วก็ข้าวเย็นนะครับที่แช่ตู้เย็นไว้นะครับ นี่ครับผมเหมาะกับการทำข้าวผัดนะครับ แล้วก็กระเทียมกรีบนะครับเนยจืดนะครับผมกระเทียมเดี๋ยวเราก็จะปอกแล้วก็ทั้งทุบทั้งซอยนะครับผม นี่ครับกุ้งได้มาแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวสักครู่เราก็จะล้างนะครับล้างด้วยเกลือนะครับผมแล้วก็ปอก เปลือกออกนะครับเอาหัวออกด้วยนะครับผมแล้วก็ผ่าหลังนะครับผม นี่คือแป้งทอดกรอบนะครับ เกล็ดขนมปังนะครับผมเตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูต่อไปนะครับผม นี่ครับผงกระเทียมนะครับ ซอสปรุงรสแล้วก็ผงปรุงรสน้ำตาลทรายนิดนึงครับแล้วก็ซอสโชยุนะครับ พริกไทยป่นนะครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำตามสูตรของผมนะครับคือว่าข้าวผัดจะไม่จืดนะครับจะมีรสชาติ เข้มข้นนะครับหอมกระเทียมนะครับผม นี่ครับกระเทียมปอกแล้วก็มาซอยนะครับบางๆนะครับ นี่ครับ แครอทด้วยนะครับหอมหัวใหญ่นะครับเนยจืดนะครับ ครับกระเทียมสับด้วยนะครับผมแล้วก็ ต้นหอมซอยนะครับผม นี่คือขั้นตอนการเตรียมนะครับ ครับทุกอย่างเรียบร้อยนะครับล้างด้วยความทำความสะอาดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเตรียมที่จะลงกระทะเลยนะครับครับขั้นตอนต่อไปมาดูกันเลยนะครับเรามาชุบ นำกุ้งมาชุบเกล็ดขนมปังกันนะครับอันนี้คือชุบแป้งทอดกรอบก่อนนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับผมทำยังไงต่อนะครับ ผมจะไม่ชุบไข่นะครับผม นี่ครับ ชุบแป้งทอดกรอบแล้วก็ มาชุบด้วยน้ำเปล่านะครับ จากนั้นก็ไปชุบแป้งทอดกรอบใหม่แล้วก็มาชุบเกล็ดขนมปังนะครับ 2-3 ขั้นตอนนี้นะครับเพื่อความกรอบจริงๆนะครับผม ทำแบบนี้ไปนะครับเรื่อยๆจนกุ้งหมดจานนะครับ ผมจะไม่ทำหมดนะครับกุ้งส่วนอื่นผมก็จะไว้ทอดกลางวันนะครับมื้อกลางวันนะครับ อันนี้ทำส่วนนี้ให้ดูก่อนนะครับผม อันนี้ประมาณ 6-7 ตัวก่อนนะครับนี่ครับชุบแป้งทอดกรอบแล้วก็มาชุบน้ำชุบน้ำเสร็จก็ไปชุบแป้งทอดกรอบนะครับแล้วก็ไปชุบเกล็ดขนมปังนะครับผมครับตั้งน้ำมันร้อนๆเดือดๆนะครับก็ใส่กุ้งไปทีละตัวเลยนะครับ ครับทอดให้เหลืองเลยนะครับเหลืองหอมนะครับมันจะมีความกรอบนอกแล้วก็นุ่มในนะครับ เพราะว่ากุ้งนี่เป็นกุ้งสดๆนะครับผม ข้างในเนื้อจะแน่นเลยนะครับหวานออกหวานหน่อยนะครับ นี่ครับน่าทานมากเลยครับกลิ่นหอมเลยครับเวลาเราทอดนะครับ อย่าลืมนะครับ ชุบแป้งทอดกรอบก่อนนะครับให้ทั่วตัวแล้วก็ไปชุบน้ำแป๊บหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นมาชุบแป้งทอดกรอบแล้วก็ไปชุบเกล็ดขนมปังอีกทีนะครับ ครับจะมีความกรอบมากๆเลยนะครับ นี่ครับน่าทานนะครับชวนทำทานกันนะครับเพื่อนๆครับ เด็กๆก็ทานได้ดีนะครับทุกคนในครอบครัวก็ทานได้กันหมดเลยนะครับ ครับทำเองก็จะติดใจนะครับนี่ครับหอมครับเริ่มเหลืองแล้วครับผม ครับไปทานในร้านใหญ่ๆก็จะแพงนะครับผม ครับทำทานเองก็จะคุ้มที่สุดเลยนะครับแต่ก็ จะใช้เวลาหน่อยครับใจเย็นๆนะครับนี่ครับได้ที่แล้วนะครับข้างนอกกรอบนะครับข้างในก็จะนุ่มแล้วก็เนื้อแน่นนะครับ เนื้อหวานด้วยนะครับผมสำหรับกุ้งสดนะครับ ครับใส่กระชอนเอาไว้นะครับแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ สะเด็ดน้ำมันเสร็จเราก็ไป ใส่จานที่รองด้วยทิชชู่นะครับซับมันออกให้หมดนะครับผมจากนั้นก็มาเจียวกระเทียมต่อเลยนะครับ กระเทียมที่เรา ซอยบางๆไว้สักครู่นะครับเอาลงน้ำมันเลยนะครับ น้ำมันที่ทอดกุ้งเมื่อสักครู่นะครับผม ครับก็ เจียวน้ำมันให้เหลืองนะครับผม ไฟอ่อนนะครับขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะครับใจเย็นๆนะครับสำหรับการปรุงอาหารนะครับ ครับคนไปเรื่อยๆนะครับระวังไหม้ด้วยนะครับ การเจียวกระเทียมเผลอไม่ได้เลยนะครับใช้ไฟแรงก็ไม่ได้นะครับ ครับเมื่อได้ที่เราก็เอาขึ้นเลยนะครับตักขึ้นเลยนะครับ ครับจากนั้นก็มาทำอะไรต่อนะครับเอาน้ำมันเมื่อสักครู่นะครับทิ้งแล้วก็กระทะไม่ต้องล้างนะครับใส่เนยจืดลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยกระเทียมทุบนะครับหรือว่ากระเทียมสับนะครับ ครับใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับที่เราซอยไว้นะครับ ครับผัดให้หอมเลยนะครับ อันนี้เป็นเนยจืดนะครับเนยจืดกระเทียมแล้วก็หอมหัวใหญ่นะครับผม นี่ครับผัดให้หอมให้เหลืองเลยนะครับ ครับจากนั้นก็เอาข้าวสวยใส่ไปเลยนะครับผม นี่ครับเป็นข้าวที่แช่เย็นไว้นะครับหรือว่าข้าวเย็นนะครับ เหมาะสำหรับการทำข้าวผัดดีที่สุดเลยนะครับ ข้าวเย็นนะครับ สังเกตว่าเม็ดร่วนนะครับผม จากนั้นก็ตามด้วยแครอทเลยนะครับใส่แครอทลงไปผัดพร้อมข้าวเลยนะครับ ครับแล้วก็ใส่ผงกระเทียมนะครับ ผงกระเทียมนะครับผม เพิ่มความหอมและเข้มข้นนะครับแล้วก็ตามด้วย ผงปรุงรสหน่อยนะครับผม น้ำตาลทรายหน่อยนะครับกะปริมาณเอานะครับผมจะไม่บอกนะครับว่า ใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ ครับแต่ละท่านก็ จะทานรสชาติไม่เหมือนกันนะครับ แต่นี้ก็ใส่ ซอสโชยุลงไปนะครับ เพิ่มสีสันนะครับและความหอมนะครับของ ซอสโชยุนะครับ นี่ครับผัดไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เอาตะหลิวนะครับคอยบี้เม็ดข้าวให้แหลกนะครับผมไม่เกาะเป็นก้อนนะครับจากนั้นผัดไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับชิมรสชาติแล้วเราก็ โรยต้นหอมซอยลงไปเลยนะครับ ผัดคลุกเคล้าให้ไปทั่วๆนะครับ ชิมรสชาติไปด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ รสชาติก็ตามที่เราชอบแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับตักใส่ชามเลยนะครับชามใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มาตักแบ่งกันทีหลังนะครับ น่าทานมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับทั้งหอมรสชาติกลมกล่อมเลยครับไม่จืดไปนะครับผม นี่ครับไม่มันนะครับถ้าดูแล้วดูในรูปแล้วมันมันจริงๆแล้วมันไม่มันนะครับ นี่ครับใส่ชามเสร็จก็โรยด้วยต้นหอมซอยนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับกระเทียมทอดเมื่อสักครู่นี้ครับเอามาโรยนะครับ ครับดูไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ครับน่าทานมากเลยนะครับผม ก็ชวนทำทานกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมื้อไหนๆหรือวันไหนๆไม่ว่าจะเป็นวันหยุดหรือวันไหนที่อยากทานข้าวผัด หรือข้าวผัดกระเทียมนะครับ ก็ทำทานได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะเคียงด้วย กุ้งทอด ชุบเกล็ดขนมปังนะครับ ทอดกรอบนะครับ อร่อยนะครับผม น้ำจิ้มผมก็จะเป็นน้ำจิ้มไก่นะครับ นี่ครับ หน้าตาน่าทานมากเลยครับ เคียงด้วยผักนะครับผม ครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามรับชมต้อมชาแนล53 กินเที่ยวเรื่องเดียวกัน ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ สวัสดีครับ